โอเค
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ช่อง Fishing by tee นะครับจะพาเถ้าแก่น่งแล้วก็อาตงนะครับ ไปตกปลาในทะเลสาบสงขลานะครับผม
อันน้องอาตรงกับน้อง
อ่านี่นี่นี่พี่น้องครับผมเดี๋ยวไปตกปลา
น้องนี่น้อง นี่น้องนี่พี่
อ่า
เราจะไปดูกันนะครับ
นี่น้อง
ว่าวันนี้เราจะได้ปลาอะไรนะครับ เดี๋ยวติดตามไปนะครับผม ไปเลยเรือ
ไป
ติดตาม
เรา
เลย
มา
ตามไปนะครับผม
ถ้าไม่ได้ไม่กลับ
ไอ้ยามาต้องงั้นเลยนี่ครับเรือเรา
อะไรนี่วันการนึง
นี่ครับเราออกกันก่อน
จ้ามัน 我哋一两个人
อ่าใช่
一支哦，啊，这来唔成สองกัน
นี่ครับเริ่มตกกันแล้วครับไม่รู้จะได้ไหมครับเรามาเล่นๆสักสองสามชั่วโมง
อ่า ก็ไม่แน่คืนนี้มันเดือนนี้ละ
เดี๋ยวถ้าไม่กินเราค่อยไปย้ายที่พงฟางอื่นนะครับผมตอนนี้เราก็ลองดูก่อนครับ
เออ
เฮ้ยมาจากนี้
เคยเคยนี่ครับต่ออีกแล้วครับผม ต่อแล้ว ต่อแต่ไม่เอาเว้ยโอ้ย้อนสอนไปหน่อยนะครับ ตอนนี้ ลูกพี่จะมาอีกแล้วครับผม ตกปลาทีไรไม่พ้นฝนทุกทีครับ
เดี๋ยวจะดูพระอาทิตย์ตกดิน
<laughs> ไม่รู้พระอาทิตย์ตกดินหรือฝนตกก่อนเนอะ
อันนี้ตัวคนนั้นเดี๋ยวจะแม่นทันใจลาเนี่ยนะ
อ๋อ
หัวโมงหัวโมง
โอ้หนักหนักโอ้
โอ้
ผมมงแล้ว
จะได้จะได้
โอ้ตรงได้แล้วครับผมตอนนี้ว้าฮะใช้ว่าตัวโอ้มันมาหลาย
โอ้
มาหลายเว้นจ้า
อ่ะตรงได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้วอาตรงได้แล้ว
อ่ะตรงได้แล้วครับตอนนี้ ดูครับว่าปลาเลย
ประมาณหลายเอ๊ะ
ว้าได้แล้วครับตรงได้แล้วครับหัวม่วงใหญ่
ปลาอะไร
ปลาหัวม่วง
หัวโมงหัวโมง
หัวโมงอ่ะ
อ่า
ไอ
ใสสว้ยครับใสสวย
เออสวย
ได้
นี่ครับตรงได้ครับผม
<laughs>
กินแล้วครับกินแล้วครับต่อแล้วต่อแล้ว
โอ้
ไม่เกี่ยวไม่อยู่ครับ
ได้แล้ว
อ๋ออยู่ครับผม
โอ้ได้แล้วได้แล้วได้แล้วอันนี้ได้แล้วอันนี้ได้แล้วอันนี้ได้แล้ว
อยู่แล้วครับ ไห่มาไห่วะโอ้ใช่ครับผมได้แล้วครับ
อันนี้
โอ้ยเท่าแก่น้องก็ได้ครับผม
เราเห็นก็ได้แล้ว
ไม่อยู่ไม่อยู่
ไอ้ยา ได้ไอ้กอดเกตอีกแล้ว
ไม่อยู่
เออโน่นอันนั้นอันนั้นหลุดอันนั้นเท่าแก่น้องเด็กไอ้นั้น
เอา
อ่าพักกันไปก่อน 这个不要啊，这个เสียวเสียว
วางมาเสียเดี๋ยว
อยู่เว้ยอยู่เว้ย
ต้องอยู่ด้วยนะครับผม
อ่า
ใช้โบโตอ่ะใช้โบโต
เนี่ยหมอได้
ว้าวใช้ได้ว้าวน้องไก่น้อง
โอ้
โอ้ปลาวโม
อ่า
โอ
ปักสู้กล้องใช้ได้ครับของน้อง
้
โอ
ไก่น้องครับผม้ ใสสวยใสสวยกลืนเลย
สวยสวยสวย
โอ้มันเขาละอาทิตย์ชุด
แกงส้มอร่อยแกงส้มอร่อย
เกือบกลืนครับผม
เอออาทิตย์เหลืองเหลืองใช่ไหม
นี่ครับเดี๋ยวเราจะย้ายหมายไปที่หมายหนำโกชัยนะครับว่าทริปนี้เราไม่ได้เน้นอะไรมาก
โอ้มีแล้ว
นกนกครับผมนกนก นี่ครับปลาขึ้นนำแล้วครับไอ้ของอาต้องได้อีกแล้วแม่
ยังไม่ได้ที
อ๋อไม่กินอ่ะ
ยังผมได้ใหญ่ๆ
ไม่กินแล้วนะกินแล้วแม่นั่นนะ
อ่ะ
อ่า
ยังได้ไหมอะดิ
ไม่ น้ำขยับ
<laughs>
ยังได้ไหม
นี่ครับบรรยากาศมาแล้ว บรรยากาศ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูพระอาทิตย์ตกดิน
นี่ครับบรรยากาศ ฝั่งนู้นนะครับ พายุเพิ่งจะพ้นผ่านไป นี่ครับแล้วก็ย้ายใหม่ครับเมื่อกี้อยู่ที่ขนำโกชัยแล้วตอนนี้ก็
โน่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 เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
ตอนนี้ก็ เรามาล่องน้ำลึกดูนะครับว่าหัวม่วงจะกินดีไหมครับ ตอนนี้ก็ย้ายมาที่กลางร่องนะครับผม ก็เมื่อกี้ร่องเมื่อกี้มัน น้ำเชี่ยวไปหน่อยครับตกยาก ก็เลยมาลอง ลองร่องนี้ดูว่าจะมีตัวกินไหมครับ
ยอดยอดต้องมีแน่นอน
ต้องมีตัวกินใช่ไหมครับ
ต้องมีตัว
ลุ้นครับลุ้นครับลุ้นครับ ตอนนี้กำลังลุ้นกันอยู่
ลุ้นนะครับว่าจะมีตัวกินไหม
ปลาอะไร
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
ถ้าแกต้องได้โอ้หัวม่วงใหญ่อีกแล้ว
ไม่ใหญ่
โอ้
มันกันมันกันโอ้ยอย่านะว่ามีไข่ด้วยโอ้ใหญ่ใหญ่
โอ้ยปลาหัวม่วงไข่ด้วย หัวม่วงไข่ด้วยโอ้ตัวนี้
โอ้ โหอันน้องไหมยา
สุดยอดเลยครับผมถ้าแกต้อง
วันที่เที่ยวอ่ะ
เห็นเดียวแล้ว
ระวังมันแทงนะเดี๋ยวผมปลดให้เองนะ
ไม่คิดหมายว่ะ
มาลองตีข้าง กระชังของโกชัยนะครับ ดูว่าจะมีตัวกินไหม มาลองดูวันนี้เป็นวันนี้เป็นไกด์ครับเป็นเป็นไตเรือครับผมวันนี้ไม่ได้ตกครับผมให้ สมาชิก ที่มาร่วมทริปตกครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ว่าจะเขาจะได้กันไหม เมื่อกี้ จับเบ็ดหรืออะไร
ปลากินไหมอ่ะ
เมื่อกี้ตุกตุกตุกแล้วนั่นนั่นนั่น ปลากินปลากิน
อันนู้นหมูรักอ่ะนิ้วแนวมันนี่ตั้งหมูหักซ้ายหรอนิ้วแนวมันก็เพหมดนะ
ย้อนแสงนิดนึงครับผม เราต้องไปถ่ายจากข้างหน้ามาอ่า นี่ครับ บรรยากาศเอาบรรยากาศครับผมปลาไม่กินไม่เป็นไรครับ บรรยากาศพระอาทิตย์ตกที่เกาะยอครับวันนี้ กับไตตีครับไตตี
ฮ่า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 ไม่มี
มันกินแล้วเมื่อกี้
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going.